การนิเทศติดตามขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนอนุบาลวัดสิงห์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาท
โรงเรียนอนุบาลวัดสิงห์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาท ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลมะขามเฒ่า อำเภอวัดสิงห์ จังหวัดชัยนาท โดยมีผู้บริหารคือนายไกรสร เขมทัศน์ ทำการเปิดการเรียนการสอน ระดับประถมวัยจนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก คำขวัญ มีคุณธรรม นำความรู้ คู่สุขภาพดี เทคโนโลยีสำคัญ สัมพันธ์ชุมชน อัตลักษณ์ของสถานศึกษา ยิ้มใสไหว้สวย รวยกิริยาวาจาสุภาพเป็นนิจ มีจิตอาสา โรงเรียนอนุบาลวัดสิงห์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชัยนาทมีบุคลากร ทางการศึกษาจำนวน สิบสี่ คน และมีนักเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน หนึ่งร้อยห้า คน
รอบรู้บริบทชัยนาทสมาร์ทยกกำลังสองโมเดล โรงเรียนอนุบาลวัดสิงห์ได้ดำเนินการแต่งตั้งคณะกรรมการในการรวบรวมวิเคราะห์สังเคราะห์ข้อมูลสารสนเทศที่เกี่ยวข้องในการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาและแผนปฏิบัติการประจำปี มีการประชุมเพื่อจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพให้มั่นคงที่สุด โรงเรียนดำเนินการศึกษาวิเคราะห์สภาพปัญหาความต้องการจำเป็นในการพัฒนาเพื่อนำไปกำหนดแนวทางที่ชัดเจน ในการพัฒนาโรงเรียน โรงเรียนจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ที่สอดคล้องกับหน่วยงานทางการศึกษาต้นสังกัดและเหมาะสมกับบริบทของโรงเรียน โรงเรียนจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีที่มีความสอดคล้องเชื่อมโยงกับแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนโรงเรียนนำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาและแผนปฏิบัติการประจำปีเสนอต่อคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานเพื่อให้ความเห็นชอบและให้ข้อเสนอแนะในการพัฒนาตามบริบทของโรงเรียน
กำหนดเป้าหมายเด่นชัดรอบด้าน ชัยนาทสมาร์ทยกกำลังสองโมเดล โรงเรียนประกาศวิสัยทัศน์พันธกิจและเป้าหมายการพัฒนาหรือนโยบายและจุดเน้นของโรงเรียนที่สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นของหน่วยงานทางการศึกษาต้นสังกัดและเหมาะสมกับบริบทของโรงเรียน โรงเรียนอนุบาลวัดสิงห์มีการกำหนดเป้าหมายที่มุ่งพัฒนาคุณภาพนักเรียน สู่ความเป็นเลิศที่ชัดเจน โรงเรียนอนุบาลวัดสิงห์มีการกำหนดเป้าหมายที่มุ่งพัฒนาคุณภาพครู สู่ความเป็นเลิศที่ชัดเจน โรงเรียนอนุบาลวัดสิงห์มีการกำหนดเป้าหมายที่มุ่งพัฒนาคุณภาพ ผู้บริหารสถานศึกษาสู่ความเป็นเลิศที่ชัดเจน โรงเรียนอนุบาลวัดสิงห์มีการกำหนดเป้าหมายที่มุ่งพัฒนาคุณภาพโรงเรียน สู่ความเป็นเลิศที่ชัดเจน ตามกำหนดเป้าหมายเด่นชัดรอบด้าน ชัยนาทสมาร์ทยกกำลังสองโมเดล สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาท
มุ่งกระบวนการเชิงรุก ชัยนาทสมาร์ทยกกำลังสองโมเดล โรงเรียนมีการประชุมชี้แจงหรือมีการสื่อสารนโยบาย และจุดเน้นของโรงเรียนให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่ายทราบและเข้าใจแนวทางในการดำเนินงานร่วมกัน โรงเรียนดำเนินการแต่งตั้งผู้รับผิดชอบงานและจัดทำคำสั่ง มอบหมายการปฏิบัติงานที่ชัดเจนเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพในการทำงานมากที่สุด โรงเรียนอนุบาลวัดสิงห์มีการจัดทำปฏิทินการดำเนินงานโครงการกิจกรรมตามแผนปฏิบัติงานประจำปี โรงเรียนอนุบาลวัดสิงห์มีการบริหารจัดการโครงการกิจกรรมตามแผนปฏิบัติการประจำปีอย่างมีประสิทธิภาพ โดยเป็นไปตามแผนการดำเนินงานที่กำหนด โรงเรียนอนุบาลวัดสิงห์มีการใช้งบประมาณและทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับนักเรียนมากที่สุด
ผู้ประสานเทคโนโลยี นวัตกรรม ชัยนาทสมาร์ทยกกำลังสองโมเดล โรงเรียนอนุบาลวัดสิงห์ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา พัฒนานวัตกรรมหรือนำระบบเทคโนโลยีดิจิทัลมาประยุกต์ ใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ในการเรียนการสอนให้เกิดความทันสมัย โรงเรียนอนุบาลวัดสิงห์ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา พัฒนานวัตกรรมหรือนำระบบเทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้พัฒนาตนเองหรือพัฒนาวิชาชีพ โรงเรียนอนุบาลวัดสิงห์ส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้บริหารสถานศึกษา มีนวัตกรรมหรือนำระบบเทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนมีการพัฒนาปรับปรุงระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต หรืออุปกรณ์คอมพิวเตอร์ให้มีความพร้อมในการปฏิบัติงาน อยู่เสมอ โรงเรียนมีการพัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ หรือแพลตฟอร์มการเรียนรู้ที่ส่งเสริมให้นักเรียนรู้ได้ทุกที่และทุกเวลา
เก้า นำเครือข่ายประสานงาน ไชน่าสมาร์ทยกกำลังสองโมเดล โรงเรียนอนุบาลวัดสิงห์ มีเครือข่ายความร่วมมือทั้งภายในและภายนอก เพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาของโรงเรียน โรงเรียนอนุบาลวัดสิงห์ มีช่องทางการติดต่อสื่อสาร ของเครือข่ายความร่วมมือทั้งภายในและภายนอกที่หลากหลาย เช่น กลุ่มไลน์โรงเรียน Facebook และ Instagram โรงเรียนอนุบาลวัดสิงห์ มีการจัดทำโครงการกิจกรรมในการพัฒนาคุณภาพทางการศึกษาโดยส่งเสริมให้เครือข่ายความร่วมมือทั้งภายในและภายนอกได้มีส่วนร่วม โรงเรียนอนุบาลวัดสิงห์ มีการเสริมสร้างความเข้มแข็งของเครือข่ายความร่วมมือทั้งภายในและภายนอกในการประชุมแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนมีการทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับเครือข่ายความร่วมมือเพื่อการดำเนินการที่เป็นรูปธรรมและมีความมั่นคง
มาตรฐานการวัดประเมินผล ไชน่าสมาร์ทยกกำลังสองโมเดล โรงเรียนอนุบาลวัดสิงห์ มีเครื่องมือการวัดประเมินผลในการดำเนินโครงการ กิจกรรมตามนโยบายและจุดเน้นที่มีความหลากหลาย โรงเรียนจัดทำเครื่องมือการวัดและการประเมินผลที่มีความสอดคล้องกับจุดประสงค์ หรือตัวชี้วัดความสำเร็จของโครงการกิจกรรม โรงเรียนมีการดำเนินการวิเคราะห์ข้อมูลด้วยความรอบคอบและเลือกใช้สถิติในการวิเคราะห์ข้อมูลได้อย่างเหมาะสม โรงเรียนอนุบาลวัดสิงห์ มีการนำเสนอผลการวิเคราะห์ข้อมูล สรุปและรายงานผลการดำเนินโครงงานกิจกรรม และมีการประยุกต์ใช้เทคโนโลยี ในการเก็บรวบรวมข้อมูล วิเคราะห์ผลการดำเนินโครงการกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน
พัฒนาคนปฏิรูปงาน ไชน่าสมาร์ทยกกำลังสองโมเดล โรงเรียนมีการเผยแพร่นำเสนอรายงานผลการดำเนินการ ให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทราบ โรงเรียนมีกระบวนการ ในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระดมความคิดจากผู้เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนในการพัฒนาปรับปรุงผลการดำเนินการ โรงเรียนอนุบาลวัดสิงห์ มีการนำผลการดำเนินงานไปใช้ในการวางแผนโครงการกิจกรรมพัฒนานวัตกรรมในการพัฒนานักเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนอนุบาลวัดสิงห์ มีการนำผลการดำเนินงานไปใช้ในการวางแผนโครงการกิจกรรมพัฒนานวัตกรรมในการพัฒนาครู ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนอนุบาลวัดสิงห์ มีการนำผลการดำเนินงานไปใช้ในการวางแผนโครงการกิจกรรมพัฒนานวัตกรรมในการพัฒนาโรงเรียน ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนอนุบาลวัดสิงห์ ได้ดำเนินการตามแผนขับเคลื่อนไชน่าสมาร์ทยกกำลังสอง ได้อย่างมีคุณภาพทุกข้อ และพร้อมจะพัฒนาโรงเรียนให้มีคุณภาพ ตามแผนขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพการศึกษาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาท วัดสิงห์โมเดล โรงเรียนอนุบาลวัดสิงห์ ในฐานะหน่วยงานขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติได้ตระหนักถึงความสำคัญของปัญหาและนโยบายทางการศึกษาข้างต้น จึงประกาศนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาท ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในการดำเนินงานเพื่อให้บรรลุผลตามวิสัยทัศน์ ในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ชัยนาทสมาร์ทยกกำลังสอง โดยกำหนดจุดเน้นการพัฒนาที่ สิบเอ็ด เพิ่มความเข้มแข็งระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน การจัดการศึกษาแบบเรียนรวมที่มุ่งให้นักเรียนทุกกลุ่มได้รับโอกาสมีความปลอดภัย และมีความสุข เพื่อช่วยสนับสนุนส่งเสริมให้นักเรียนครูและบุคลากรทางการศึกษาในโรงเรียน ได้รับความปลอดภัยจากภัยทุกรูปแบบ โดยเพิ่มความเข้มแข็งระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้ผู้เรียนมีความเสมอภาคและความปลอดภัยจากภัยคุกคามทุกรูปแบบ พร้อมระดมความร่วมมือจากทุกภาคีเครือข่าย ประกอบไปด้วยเจ็ดองค์ประกอบ ได้แก่ มีสติปัญญาความเฉลียวฉลาด นักเรียนโรงเรียนอนุบาลวัดสิงห์ต้องมีความฉลาดในความคิด ฉลาดในการดำเนินชีวิต และมีสติปัญญาที่พร้อมในการเรียนรู้ มีเจตคติทัศนคติที่ดีถูกต้อง นักเรียนโรงเรียนอนุบาลวัดสิงห์ ต้องมีเจตคติทัศนคติที่ดีและถูกต้องเพื่อที่จะอยู่ร่วมในสังคมได้อย่างมีความสุขและเป็นทักษะติดตัวไปใช้ในอนาคต กิจกรรมที่มุ่งเน้นให้เด็กคิดร่วมกัน ผู้นำ ผู้ตาม กระบวนการกลุ่ม โรงเรียนอนุบาลวัดสิงห์เน้นการให้เด็กมีส่วนร่วมในการคิด เรียนรู้ขั้นตอนการทำงานอย่างถูกวิธีและเรียนรู้จากผู้นำและผู้ตาม นักเรียนได้รู้จักกระบวนการเป็นกลุ่มซึ่งทำให้เกิดขั้นตอนการทำงานอย่างถูกวิธี มีการให้บริการมีจิตสาธารณะ จิตอาสา โรงเรียนกิจกรรมจิตอาสาและสอนให้เด็กนักเรียนได้ลงมือทำโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนหรือไม่ต้องรอคำสั่ง เมื่อเห็นความไม่เรียบร้อยสามารถจัดการได้ด้วยตัวเอง การบูรณาการในทุกส่วนทุกสาระ โรงเรียนมีการบูรณาการในทุกส่วนทุกสาระเช่นการอ่านการเขียนการวาดภาพการร้องเพลงการคิดเป็นต้น การปลูกฝังความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ โรงเรียนอนุบาลวัดสิงห์ส่งเสริมการปลูกฝังความรักชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ เพื่อปลูกฝังอุปนิสัยความรักและภูมิใจในชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ให้กับนักเรียน เพื่อให้นักเรียนแสดงความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ได้ถูกต้องกับกาลเทศะ
สุภาพอ่อนโยนอ่อนน้อมถ่อมตนช่วยเหลือผู้อื่น โรงเรียนฝึกนักเรียนให้มีความสุภาพอ่อนโยนอ่อนน้อมถ่อมตน และมีการช่วยเหลือผู้อื่น โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน โดยมีเป้าประสงค์การพัฒนานักเรียน ได้แก่ นักเรียนได้รับการดูแลช่วยเหลือและการเยี่ยมบ้านครบทุกคน นักเรียนได้รับความปลอดภัยในสถานศึกษา และการป้องกันภัยคุกคามในทุกรูปแบบ นักเรียนได้รับการปลูกฝังความมีวินัยในตนเองมีความรับผิดชอบ มีจิตอาสา นักเรียนได้รับการส่งเสริมการมีทักษะชีวิตทักษะอาชีพพื้นฐานเหมาะสมกับวัย โดยมีเป้าประสงค์การพัฒนาสถานศึกษา ได้แก่ ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนและออกเยี่ยมบ้านนักเรียน ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูจัดทำโครงการ กิจกรรมที่ส่งเสริมความปลอดภัย ในสถานศึกษาและป้องกันภัยคุกคามในทุกรูปแบบ ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูจัดทำโครงการ กิจกรรมในการส่งเสริมนักเรียนเรียนรวม ไม่มีนักเรียนตกหล่นได้เข้ารับการศึกษาทุกคน และไม่มีนักเรียนออกกลางคัน มีการประสานความร่วมมือกับหน่วยงานอื่นให้มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา